เคยไหมโยม ที่ใจมันร้อนรุ่มเหมือนโดนไฟสุมอก ทำอะไรก็ขัดหูขัดตาไปหมด นั่นแหละคือทุกข์ที่มันกัดกินใจเรา อาตมาเคยเจอญาติโยมท่านหนึ่ง แกบ่นว่าลูกไม่เชื่อฟัง ทำอะไรก็ขวางหูขวางตา อาตมาเลยถามว่า โยมเคยถามตัวเองไหมว่าได้ฟังลูกบ้างหรือเปล่า พระพุทธองค์ทรงสอนว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แต่การพึ่งตนเองที่แท้จริง คือการรู้จักตนเอง รู้จักใจตนเอง เมื่อใจเราสงบเย็น เราจะเห็นทางออกของปัญหาได้เอง ลองนั่งลง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วถามตัวเองว่า อะไรคือต้นเหตุของความทุกข์นี้ เมื่อเราเห็นต้นเหตุแล้ว เราก็จะสามารถดับมันได้ เหมือนดับไฟที่ต้นลม วันนี้ลองสละเวลา ห้า นาที อยู่กับตัวเองเงียบๆ ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วโยมจะพบว่า ธรรมะง่ายๆนี่แหละ คือยาแก้ทุกข์ที่ทรงพลังที่สุด ขอเจริญพร